เป็นคนงานอินเดีย สี่สิบเอ็ด คนนะคะ หลังจากติดอยู่นาน สิบเจ็ด วันค่ะ นี่ก็คือช่วงเวลาที่คนงานส่วนหนึ่งถูกนำตัวออกมาจากซากปรักหักพังของโครงสร้างอุโมงค์ถนนที่พังลงมาปิดทางเข้าออกระหว่างการก่อสร้าง ท่ามกลางความยินดีหลังจากที่พวกเขาต้องติดอยู่ภายในนานถึง สิบเจ็ด วัน การช่วยเหลือล่าช้าจากเดิมไปมาก หลังจากก่อนหน้าชุดกู้ภัยใช้เครื่องจักรเจาะเข้าไป แต่ว่าไม่เป็นผล จึงหาวิธีการที่สร้างความเสียหายน้อยที่สุด ก็คือการใช้สว่านมือเจาะผ่านเข้าไปในซากกองหิน ไปถึงตัวคนงานทั้ง สี่สิบเอ็ด คน ก่อนใช้ท่อเหล็กขนาดความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร สอดเข้าไปเพื่อให้เป็นช่องทางนำตัวคนงานออกมาทีละคน ถึงแม้ว่าจะมีเปลล้อเลื่อนนำตัวออกมา แต่คนงานเลือกวิธีคลานออกมาเองระหว่างการลำเลียง ก็ไม่พบอุปสรรคนะคะ และพบว่าทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
एक एक करके बाहर आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ईजिली, आप कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
कितने आ चुके हैं अभी तक?
अभी दो तीन आदमी बाहर आ गए हैं, दो तीन आ चुके हैं।
उनकी स्थिति कैसी है फिलहाल?
फर्स्ट क्लास है, बिल्कुल मस्त है, हम तुम जैसे ही है, कोई टेंशन नहीं है।
तो क्या डॉक्टर्स उनका मेडिकल चेकअप कर रहे हैं?
पूरा सेटअप सेट है, मैं बेडिंग भी लग कर दिया वहाँ पे, डॉक्टर्स भी है, सभी चीज़ फैसिलिटी फुल है, नो प्रॉब्लम।
หลังจากใช้เวลาลำเลียงทั้ง สี่สิบเอ็ด คนออกมาได้สำเร็จ สร้างความดีใจให้กับชุดทำงานทีมกู้ภัย ถือเป็นการจบภารกิจอย่างสวยงาม ที่ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบเจ็ด วันค่ะ ทั้งหมดถูกนำตัวขึ้นรถ และส่งต่อไปยังโรงพยาบาล ทางด้านนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย แสดงความซาบซึ้งที่ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จ และยกย่องทีมงานและคนงานที่แสดงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือชีวิตเหล่าคนงานที่ติดใต้ซากอุโมงค์ออกมาได้ จนถึงขณะนี้ทางการอินเดียยังไม่เปิดเผยสาเหตุที่ทำให้อุโมงค์พังถล่มลงมาแต่อย่างใด แต่คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุแผ่นดินไหว รวมทั้งเหตุน้ำท่วมและดินถล่มที่เกิดขึ้นในภูมิภาค อุโมงค์ทางลอดนี้มีเป้าหมายเพื่อเป็นเส้นทางเชื่อมต่อเส้นทางแสวงบุญของชาวฮินดูสี่แห่งระยะทางของถนนเชื่อมต่อราว แปดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งในโครงการก่อสร้างทางหลวงชาธรรม มูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ